ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับมังงะเรื่องใหม่นะครับที่ผมจะมาลงในช่องนะครับแล้วก็มังงะบางเรื่องนะครับที่ผมนํามาภากก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องขอรอปไว้เป็นบางเรื่องนะครับเพราะว่าทางเพจเนี่ยไม่ได้ลงมานานแล้วเนาะส่วนใครที่อยากจะอ่านเองนะครับก็สามารถไปอ่านที่เพจเพจพูดแปลได้นะครับตามที่ผมได้ขึ้นมาให้เลยนะครับชื่อเพจแปลก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้ใผมด้วยนะครับก็ไปรับชมคลิปกันเลย โรงเรียนมัธยมปลายอูโ่โจโรงเรียนอันดับที่1ของเมืองอู่โจมณฑลหันหยางประเทศจีนการสอบกลางภาคของปี3เทอมแรกปี3ห้อง6น้องเล็กนี่มันเกิดอ,อะไรขึ้นกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากำลังอยู่ระหว่างการเข้าสู่ดวงตาแห่งจักรวาลในเอินแดงต้องห้ามของเซียนกับน้องเล็กเหรอ ทำไมอยู่ๆถึงโผลท่ที่นี่ได้ละ่ะน้องเล็กเสียวชื่อตายก็พอปกป้องเรางั้นเหรอเราอยู่ในห้องสอบเฮ้ยแกน่ะนั่งลงสิวะยังสอบอยู่นะเว้ยแกหลับเพิ่งตื่นหรือไงนี่มันเจ้ากังไม่ใช่เหรอนี่เรากลายเป็นเด็กมัธยมปลายปีสามสิ์น้องเหรอฮ่าฮ่าอะไรของมันวะเฉินหม้อมันฝันกลางวันหรือไง ฉนันว่านมันต้องอ่านนิยายกำลังภายในมากไปแน่ๆถึงแม้ว่าแม่กับพ่อของเราจะพยายามจับคู่เรากับเขาแต่คนที่ญิงกโซและเรียนหนังสือไม่ได้เรื่องอย่างเขาเทียบกับพี่หยวนห่าวไม่ได้เลยอวงอยูเอ,อ๋อดาวโรงเรียนคนแบบนี้ไม่ควรกับอวงอยูเอ๋อเหรอกแกไม่มีค่าพอจะเป็นคู่แข่งกับฉันเจิงหยวนห่าวด้วยซ้ำเอาล่ะพอได้แล้วทุกคนทำข้อสอบต่อไปถ้ายังไม่หยุดเราก็ ฉันใช้พวกเธอสอบตัวกันทุกคนเลยเฉิญม่อเธอไม่รับอนุญาตให้หลับในระหว่างการสอบนะเว้นแต่เธอไม่อยากจะประสบความสำเร็จก็เชิญแล้วก็อย่ารบกวนนักเรียนคนอื่นที่กำลังทําข้อสอบไม่อย่างนั้นครูคงต้องให้เธอออกจากห้องสอบไปเดี๋ยวนี้นั่นมันครูภาษาอังกฤษของชั้นปีที่3โรงเรียนนี้เรายัางไม่ตายเรามาเกิดใหม่นี่เรามาเกิดใหม่เป็นเด็กพัฒยโยมปีสา ในโรงเรียนสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นพลังปานพลังวิญญาในตัวเราไม่มันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยมันไม่ใช่ภาพลวงตาด้วยเรามาเกิดม่จริงๆชาติที่แล้วเราเป็นคนรวยที่ชีวิตต้องพังลงเพราะสมคบคิดกับตระกูลว่านเหล่านั้นได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่ได้รับการช่วยเหลือจากจากักรพรรดิเซียนตรงหัวจนเข้าสู่เส้นทางของการเป็นเซียน เราออกมาท่องดูดาวในจักรวาลกับน้องสาวคนเล็กความแข็งแกร่งคือทุกสิ่งในชีวิตนี้เราจะไม่ให้เกิดเรื่องที่ต้องเสียใจอีกบางทีน้องเราอาจยังมาเกิดบนโลกนี้เหมือนกับเราฉันจะต้องเพิ่มความแข็งแกล่งให้กับตัวเองให้เร็วที่สุดเพื่อที่ได้ฟื้นพลังปานกลับมาและตามหาน้องสาวนี่เฉินหม้อเธอยืนทำอะไรอยู่ได้ถ้าเธอไม่อยากจะทำข้อสอบก็ออกไปซะ นั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้วนายแน่ใจนะว่าไม่อยากจะทาข้อสอบนะ่ะนายเห็นแล้วใช่ไหมว่าเฉ็ม่อหยาบใายขนาดไหนนี่มันเกิดอ,อะไรขึ้นเนี่ยเขาเป็นบ้าไปแล้วเหรอตอนนี้เรามาเกิดใหม่แล้วการสอบพวกนั้นเป็นแค่เล็กๆเ,เท่าเม็ดงาสิ่งที่เราต้องทําในตอนนี้คือฟื้นฟูพลังกายและแข็งแกร่งให้เร็วที่สุดระดับของเซียนแบ่งออกเป็น8ขั้น ขั้นหลอมรวมปรานขั้นเขียนทองคำขั้นวิญญาณเริ่มต้นขั้นเปลี่ยนแปลงพลังศักดิ์สิทธิ์ขั้นเต่าหลอมรวมขั้นสวรรค์ฟ้าขั้นเหนือสวรรค์ขั้นเซียนสูงสุดชาติที่แล้วเราขึ้นไปถึงขั้นเปลี่ยนแปลงพลังศักดิ์สิทธิ์และจากประสบการณ์ของเราจากชาติที่แล้วไม่ใช่การเรียนการฝึกแต่เป็นการวัฏฏฐาน,านที่แน่นหนาและแข็งแรง เราต้องฝึกฉีดให้นิ่งและสงบที่สุดก่อนถ้าเราต้องการจะสร้างรากฐานที่แข็งแรงวิชาไหนที่เราควรจะเลือกนะมังกรซ่อนเลนมันเป็นวิชาที่ดีที่สุดสาหรับผู้ฝึกเริ่มต้นเพื่อสร้างรากฐานมันน่าจะเหมาะกับเราที่สุดในตอนนี้เราจะเริ่มขั้นแรกด้วยการดูดซับพลานเข้าสู่ร่างกายของเราดีใช้เวลาแค่15นาที เราก็สามารถดูดซับพ,พลังปานเข้าสู่ร่างกายได้หมดวิชามังกรซ่อนเลนนี่แหละเหมาะกับเรามากจริงๆเฉินม้อนายมาทาอะไรที่นี่น่ะบางทีเฉินม้ออาจจะเก่งเกินไปเลยทําข้อสอบเสร็จเร็วมากก็ได้นะอ่อใช่พี่หาของเรานี่ฉลาดจริงๆฮ่าฮ่นั่นเจียงเหวา่ยเธอมาจากตระกูลพ่อค้าที่มั่งคั่งโดยพื้นฐานแล้วเธอเป็นคนจิตใจดี ชาติที่แล้วเธอมักจะอยู่กับเราเสมอแต่ในตอนนั้นเราไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่เฉินหม้อฉันถามนายอยู่นะไม่ได้ยินหรอเหี่ยวยว,วันนี้เธอทำข้อสอบได้ไหมทำไมเฉินหม้อมือนอวงอยู่แล้วหันมาคุยกับเราแทนล่ะมันก็พอได้อยู่นะถ้าเธอสอบติดท็อปสิบของฉันได้ฉันจะมอบขอวัญพิเศษให้เธอจริงหรอ ฉันจะพยายามให้เต็มที่เลยโอเคงั้นไปก่อนนะอีก3วันเจอกันใหม่นายเมินฉันฉันคิดว่านายแค่แท้ทำตัวเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวนายเท่านั้นละ่ะตบตาฉันไม่ได้หรอกนะจากที่เราจำเรื่องในอดีตได้ไม่นานมานี้ครอบครัวของเจิยงหยาวประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ตอนนี้เรากลับมาเกิดใหม่แล้วเราจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ได้ อ่ะใช่แล้วตอนนี้เราควรจะอยู่ที่บ้านอ,อยู่เป็นการเจ้วคราวตามพ่อแม่ของเราได้จัดแจงเอาไว้นี่นะแต่ตอนนี้เราไม่อยากจะอยู่ที่นั่นแล้วนี่สิเราต้องเช่าที่อื่นแต่ดันไม่มีเงินเลยเราจะทํายังไงดีแล้ะเนี่ยอ๋อนั่นไงล่ะเด็กนักเรียนออกมาหน้าข้างถนนเพื่อใครของหลอกคนแบบนี้ได้ยังไงกัน จะมีคนไปตกหลุมพรางลูกเล่นแบบนั้นได้ด้วยหรอ <c oughs> ในบรรดาผู้คนต่างๆมันต้องมีอย่างน้อย1-2คนที่รู้ถึงคุณค่าของสิ่งนี้เราสามารถใช้ยาพวกนี้ทำอะไรได้บ้างเหรอคะจินเป่ยหยุนมันช่วยให้จิตใจสงบและขับไล่วิญ,ญญาณชั่วร้ายได้ช่วยเสริมดวงให้โชคดีรวมถึงทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วยแล้วนะมันช่วยให้ใจสงบได้ด้วยหรอ ถ้ามีคนอยู่ในการสรับสนเพิ่มรู้เรื่องจนถึงขนาดจำคนใกล้ตัวไม่ได้เลยคยุณจะสามารถรักษาพวกเขาด้วยยานนี้ได้ใช่ไหมนั่นเป็นผลมาจากการขาดสมดุนหยินหยางและขาดพลังวิญญาณของผืนดินซึ่งแพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่ามีการทางประสาทยันแห่งความสงบสุขไปนั้นเหมาะกับอาการแบบนี้ครับราคาเท่าไหร่หรอฉันจะบอกอะไรให้เธอนะ ถ้าเธอไม่เชื่อฉันยันพวกนี้ก็จะไม่ได้ผลฉันเชื่อคุณฉันซื้อยันของคุณก็แล้วกันค่ะยันแห่งความสงบสุขใบละสามหมื่นยันชารอล้างใบละสองหมื่นส่วนที่เหลือใบละหนึ่งหมื่นสามหมื่นงั้นเหรอทำไมนายไม่เก็บเอาไว้เองเลยล่ะหลี่เชงหนานเสี่ยวหยุนหยุนเธอเชื่อแล้วพวกนี้ได้ยังไงกันเนี่ยยันพวกนี้ถือว่าขึ้นมามม่วๆเพื่อหลอกเงินคนอื่นเท่านั้น แต่อาการย้ายฉันยายลงเรื่อยๆฉันมีทางเลือกอื่นอีกแล้วให้ฉันได้ลองทําทุกทางตอนที่ยังทําได้เถอะหยุนุนี่เธอเข่งหนานฉันตัดสินใจแล้วต่อให้สุดท้ายฉันจะถูกหลอกอย่างน้อยฉันก็ยังได้ลองทําอะไรเพื่อคุณยายของฉันฉันอยากซื้อยานวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ฉันจะเอาเงินเข้าบัญชีวีแชทของคุณนะคะเพื่อเห็นแก่ความคะดยิ่งของเธอฉันใช้ยันที่เหลือไปด้วยกันแล้วกัน เอายันนี่วางไว้บนหน้าผากของคนไข้แล้วตะโกนว่าเปิดออกนะขอบคุณนะคะถ้ายันนี่ไม่ได้ผลแล้วก,ก็ไม่ว่านายจะซ่อนอยู่ที่ไหนฉันจะตามไปหาให้เจอแล้วอาดดาให้ตายเลยบ้านหลังนี้ปล่อยเช่าอยู่มันดูไม่เร็วเลยนะเราต้องเรียกทำการฝึกแล้วคุณตาตอนนี้คุณยายเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนเธอมีอาการเพอร้อคุณหมอหลินเลยให้ยากล่อมประสาทไปแล้วละ่ะถ้ายัางเป็นแบบนี้ต่อไปตาโกว่ายายของหลานจะคุณตาคะวันนี้หนูไปเจอกับท่านอาจารย์และได้ขอซื้อยาของเขามาลองใช้กับคุณยายเถอะนะคะเสี่ยวหยุนนี่หลานไปเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันอย่าไปรบกวนยายเขาจะดีกว่านะคุณตาคะได้โปรดลองดูเถอะนะคะ มันอาจจะได้ผลก็ได้นะคะงั้นก็ได้เปิดออกคุณตาคะอาการเปื่อยหงยายนะ่ะแม้แต่หมอที่เก่งที่สุดที่นี่ยังรักษาไม่ได้เลยยันพวกนี้จะได้ผลได้ยังไงกันหรือมันไปเถอะโจงหยุนจงหยุนคุณยายคุณยายจำหนูได้ไหมคะ หลานสาวของยายทั้งคนทําไมจะจําไม่ได้ล่ะจ๊ะเสียวหยุนรีบไปตามหมอมาที่นี่เร็วเข้าปฏิหารนี่มันปฏิหารเลยนะเนี่ยคุณยายหายดีแล้วครับเยี่ยมเลยสุดยอดมากเลยค่ะเสี่ยวหยุนเล่าให้ตาฟังเกี่ยวก,กับเรื่องยานพวกนี้ทีสิว่าหลานไปได้มายังไงอย่าให้ตกหล่นแม้แต่เรื่องเดียวเด็กมัธยมงั้นเหรอตาอยากให้หลานเรียกระดมพนทันที ระมัดระวังด้วยล่ะหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของเขาไม่ครบตาอยากจะพบเขาด้วยตัวเองได้ค่ะเฮะ้อพลังวิญญาณบนโลกใบนี้อ่อนจังเลยมันทำให้เราต้องใช้เวลาสามวันเพื่อผ่านระดับแรกของขั้นหลอมรวมปลานอีกไม่กี่นานทีนี้แม่ของเราคงจะโทรมาเพื่อเฉินม่อมาที่สนามบินฮันยางเดี๋ยวนี้พวกเราต้องไปเยี่ยนจริง เพื่อเขาเริ่มงานเสิบของคุณยายนี่มันก็600ปีมาแล้วแม่เราสามารถได้ยินเสียงของแม่อีกครั้งผมจะไปเดี๋ยวนี้หรอครับแม่รอก่อนนะครับโอเคจ้าแม่จะรอลูกอยู่ที่สนามบินนะรีบมาเ,าเดีวเข้าล่ะหลีชูฟางแม่ของเราเกิดในตระกูลหลีหนึ่งในตระกูลใหญ่ในเมืองเยี่ยนจิงเธอถูกกขะอบอกจากตระกูลเพราะว่าต้องการจะแต่งงานกับพ่อของเราซึ่งมนแค่คนธรรมดาเท่านั้น พ่อแม่ของเราเป็นคนชันาเชื่อถือกระตือรือร้อนและทำงานหนักในสายความถนัดของตัวเองส่วนเราเฉินหม้อในสายตาตระกูลหลี่แล้วเราเป็นเพียงแค่คนนอกเป็นใครบางคนที่ใครก็สามารถหยยดย่ำได้ไง่ายเราถูกใช้มีเครื่องมือในการแต่งงานเพื่อสร้างความสมพันกับตระกูลเยี่ยนแม้ว่าตระกูลเยี่ยนจะยืยนกรานขอยเรื่องก,การแต่งงานแต่เยี่ยนจริงเฉิน ก็ปกป้องเราอย่างลับๆมาตลอดหลายปีในตอนนี้เราได้กลับมาเกิดใหม่แล้วเราทำการคิดบัญชีกับพวกเขาอย่างช้าๆลีซูฟางแม่ของเฉินหม้อแม่ครับไม่สิเราไม่ควรจะร้องไห้ผมไม่เจอแม่มานานหลายเดือนแล้วแม่ดูสวยกว่าเมื่อก่อนอีกนะครับแมมทำไมวันนี้ปากหวานจังนะจ๊ะ ผมก็ปากหวานอยู่แล้วแม่ก็รู้ไม่ใช่หรอครับแม่เป็นคนที่รู้จักลูกชายคนนี้ดีที่สุดเลยตอนที่ลูกถึงเยี่ยนจริงแล้วก็ไปคนาบคุณยายสักหน่อยแล้วกันครับครับตระกูลหลี่เหงียนจริงฉันกำลังไปหาพ่อแก่แล้วเขาหือหาตระกูลหลี่ชาญเมืองเยี่ยนจริงคุณนายสี่คุณมาทำอะไรที่นี่หรอครับฝูป้อ พ่อบ้านของตระกูลหลีลุงฝูทำหน้าลำบากใจแบบนี้เรารู้ได้เลยว่าแม่ของเราไม่เป็นที่ต้อนรับในตระกูลหลีแน่นอนทำไมฉันจะมาล่ำลาแม่ของฉันครั้งสุดท้ายไม่ได้หรือไงคนรับใช้เก่าๆอย่างผมไม่กล้าพูดอะไรแบบนั้นครับแต่ผมกลัวว่าการมาของคุณในครั้งนี้จะต้องพบกับการต่อต้านจากคนอื่นๆต่างหากล่ะครับการแสดงความอะไรของลูกสาวต่อแม่ของเธอเป็นหน้าที่ต้องทำใครก็ห้ามไม่ได้ทั้งนั้น ชาติที่แล้วเราต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวจากรังสีแห่งความไม่เป็นมิตรแบบนี้แต่ในตอนนี้ในสายตาของเราพวกตระกูลหลี่ทั้งหมดตระกูลหลี่ไม่ได้ต่างอะไรไปกับมดตัวเล็กๆเท่านั้นหลี่ตงอย่างผู้นำตระกูลหลี่คนปัจจุบันน้องสี่นี่เธอมาทำอะไรที่นี่นะหลี่ลี่หวนลุงหนึ่งของเฉินมอก ในเมื่อเล็กเชินว่าน้องสี่พี่ก็ไม่ควรต้องถามคำแบบนั้นออกมาหรอกนะหลีลีห่หูลุงสองของเฉินม่อในเมื่อตอนนี้น้องสี่มาที่นี่แล้วก็เข้าไปเจอแม่เป็นครั้งสุดท้ายเถอะรอเดี๋ยวก่อนเขาเป็นลูกชายของฉันหลานของคุณแม่เขาไม่ใช่คนนอกจะมาทําแบบนี้ได้ยังไงกันถ้างั้นลูกชายทั้งสามกับลูกสาวของพี่สองก็ควรจะเป็นคนนอกเหมือนกันสิ ถ้าไม่ได้อยู่ในแผนผังของตระกูลเธอยังไงก็คือคนนอกถ้าฉันยังอยู่ที่นี่เขาจะไม่มีทางได้ก้าเข้าไปในงานศพแน่ๆน,น้องสี่ถ้าเธอรบกวนความสงบของท่านแม่เธอกับฉันก็ยิ่งถูกมองอย่างไม่ดีเข้าไปอีกนะหลีหลีเยี่ยนน้าของเฉินม่อน้องสาวของเธอพูดถูกแล้วถ้าเธอทำให้าาท่านพ่อโกรธฉันเกรงว่าฉันรู้อยู่แล้วนะเฉินม่อ จาห่วงลูกเล็กลูกมากตอนที่เธอยอังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ลูกถุงใจแห,ห่ยายตรงนี้ก็ได้นะลูกในเมื่อพวกเขาไม่ให้ลูกเข้าไปงั้นลูกก็ยืนส่งคุณยาย,ยตรงหน้าประตูงานศพพอแล้วกันนะโอเคครับผมเข้าใจแล้วคุณป้าพัากที่นี่ก็ได้นะครับผมจะจัดเตรียมที่พักอีกที่ให้ลูกพี่ลูกน้องของผมเองเฉินม่ออยู่กับน้าจะดีกว่าจะได้ไม่ต้องลำบากมาก คุณนะครับพ่อของผมบอกว่าพวกคนรุ่นใหม่ควรจะมีที่พักเป็นของตัวเองมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะแต่ว่าแม่ครับไม่ต้องห่วงนะผมไม่เป็นอะไรหรอกเรารู้อยู่แล้วว่ามันทุงพาเราไปที่โกดังเมื่อชาติที่แล้วเราเคยถูกคนของตระกูลลีที่อยู่งย้ายกว่านำตัวมาขังมาที่นี่และเราก็เกิดไปถูกฆ่าตายแล้วคืนนี้ พักอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะนี่พวกคนของตระกูลหลี่อย่างพวกนายก็เจอะขนาดต้องให้แขกของตัวเองพักอยู่ในโกดังเลยเหรอการที่ฉันให้แกได้พักในโกดังก็ถือเป็นสิทธิพิเศษมากเกินพอแล้วอย่างนั้นเหรอเปิดประตูสิในเมื่อทุกคนมาถึงที่นี่แล้วก็เข้าไปข้างในกันเถอะเข้าไปเลย พวกนายคิดจะทำอะไรกันงั้นเหรอฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าผลของการที่แกมากวนตีนฉันมันจะเป็นยังไงลุยเลยไม่ต้องเล่นมันถึงตายละ่ะสั่งสอนมันก็พอฝีมือไม่เร็วนี่หว่าเอาชนะพวกเขาทั้งสองคนได้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแกถึงดูมั่นใจนะ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องแสดงให้แกเห็นแล้วว่าความแห็งแกร่งที่แท้จริงมันเป็นยังไงืพมพลังวิญญ,ญาณไม่สินี่มันอน่อนแอกนกว่าจะเรียกว่าพลังวิญญ,ญาณได้ว่าแต่ช่วงเวลานี้มีผู้ฝึกฝนวิชาเซียนในโลกนี้ด้วยเหรอไม่คิดเลยว่าพี่เย่จะเป็นผู้ฝึกวิทธ์ด้วยดูจากภายนอกเขาน่าจะอยู่ในระดับอาจารย์แล้วนะเนี่ยผู้ฝึกริทยุระดับอาจารย์งั้นเหรอ ถึงเวลาตายแล้วไอชาติชั่วนี่มันอะไรกันนี่เหรอวะที่แกเรียกว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงน่ะเฉินหม้อแกปล่อยพีเ่เยไปเดี๋ยวนี้นะปล่อยเข้าไปงั้นเหรอได้สิแต่ก่อนหน้านั้นเฉินหม้อไอเวน แกบัองอาจทำลายจุดปลานของฉันฉันไม่ปล่อยแกไว้เนี่ต่อให้ฉันต้องตายกลายเป็นผีก็จะมาหลอกแกไม่ต้องห่วงนะการแสดงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองพูดมาสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพ่อครับจุดป้างลูกเจ้ถูกทำลายโดยลูกชายของน้องสีครับเขากลายเป็นคนพิการไปแล้วไอเด็กเวนั่น มันกล้าทําเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันลีวูส่งคนเบลตัวน้องสาวของแกกับเฉินม่อมาที่เดี๋ยวนี้ได้ครับท่านพ่อไม่จําเป็นหรอกครับผมอยู่ที่นี่แล้ว They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.